lan chiên à

Don't contest it. We hold the zone. Don't fight that over yet. I'm not sure. High value zone marked. Secure to earn additional points. You can take the lead. Enemy squads are tracking your location. คะแนนห่างเงี้คะแนนห่างเงี่มีไหหน้าต่างหน้าต่างตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ลบลบลเนี้ยลบเหมือนกันอะมันยิงพี่แล้วมันอ้อมไปยิงแจ้งไง อาพวกันเนีะตกใจอ่ะแม่าบางทีวิ่งมาแล้วมันไม่ขึ้นชื่อที่หัวมีคนมามีคนมา เอาบอลองมีกองพออยู่เดียวนี่ ê hey, đi lặng hển mấy lỗi vô ngoài đáng len cái vô kia tao nấy vô để chuẩn bị là

ไม่มีเกาะไอ้เหี้ยไปเปลี่ยนที่เออมาอออะไรตรงนี้วะเนี่ยบีกับเอฟไหมอะไรเอาบีกับทีไหมเอยโดนยิงโดนยิงโดนยิงระวังนะระวังนะ

เอามีดมาไล่ฟันสองทีตายเลยสองตัวนะตึกเอฟสองตัวเฮยจุดเฮดจุดเฮด,ด,ดเกิดแล้ว

もう一度目のようです。 โดนละผมโดนละคนที่จย่าวเปลี่ยนไป A A C ด้วย Tiến lên, lên gặp C E Cao cặp Khai hẹn quá, nảy quá có mấy người นี่น,น,นี่ประตูนี้ประตูนี้เมื่อกี้มั้งยิงสไนเปอร์ใส่สผมอยู่มา,มาแล้วมาแล้วดูความประตูนอนเฮ้ยหลายพังปดเลยฆ่าสี่สิบตัวมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว โอ้โหโดนหลังบอกแล้วม mm ันออกมาแล้วนั่งมาหน้าหลังเลยจุดจีเกิดล้จุดจีโอ้แต่ไม่มาละไปทั้งหมดแล้วเดี๋ คิกซ้ายเลยพี่ยิงเขาปีใหม่บักไหมอ่๋อไม่อ๋อตึงเหรอตึงออืมตึงสึ๊กคิวนะเฮ้ยของจริงสิบเอ็ดแล้วเออ

โอ้น่ารน่าบานาบานน่าาอยู่นาาได้ไหมไมได้ไม่ได้ปืนไไวกว่าไม่มีต่อเติมก่อไม่ตันโอ้อนคมบาคอนไวน่เกิดกรช้าเออจีเกิดจี้เกิดจี่เกิดจีเกิดเจี่ยก็ได้ไปเจีไปจีรับณะลอง ห่างเลยหนี้า50ลีต์มไม่ทำไม่ทันหรอกไปจีแล้วลงมาช่วยผมหน่อยก็ได้นะการแล้ไม่ท,ทันอยู่ไนงะ เติเส้นทางแล้วพอจะม,มุมเลยหลังนี่เรหลังหลังบ้านนะคิปปิกทีปปีกเกหรอเสียงโดแล้วแน่นดับไรหนึงใช่อ่ะเจ๊ งอง,งอ,งงองจะได้อะไรกันบ้างเนี่ยน่นนันได้พีงอเนี่ยสัพพายสัพพายแพทสนามเมดิกผู้รอชีวิตลม,ล,ม,ล,มลุกลมลุกล้มล้ลุกอีกมกมครั้ง Good.